ยาว
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับวันนี้มาตกหมึกกันนะฮะโอ้นี่ได้แล้วครับแป๊บเดียวเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับ ตัวเป็นๆนะครับ นี่ครับ
โอ้
SunitJo Travel Channel นะครับนี่ตัวใหญ่มากนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกเป็นอ่า
นี่สาวอย่างนั้นพันกันพอดี
ประมาณว่าเป็นหมึกหมึกหอมอ่าหมึกหมึกหอมนะฮะหมึกหอมแต่ว่าตัวยังไม่โตเท่าไหร่นะยังไม่โตเต็มวัยนะครับ
นั่นน่ะอย่าไว้ที่เท้าเลยพี่
ถ้าตัวโตเต็มวัยประมาณสักสองกิโลก็มีฮะรุ่นนี้นะฮะ
แล้วก็เท้าวางเท้าวางเลยงั้นหลุดหมด บอกว่าได้แล้วได้แล้วนึกว่าติดแล้ว นะ
อ่านี่ได้อีกตัวนึงครับนี่ครับเดี๋ยวนะครับ
อ่ะได้แล้ว
นี่ครับโอ้วันนี้หมึกแสดงว่าหมึกเยอะนะวันนี้นะครับ ที่นี่เกาะทะลุนะฮะอ่าประจวบคีรีขันธ์นะครับอำเภอ bangsaphan noi ครับที่นี่เกาะทะลุทัวร์นะจันทิมารีสอร์ทนะครับนี่ครับ พอดีพา
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปโชว์ไหมทำน้ำจิ้ม
พาลูกค้ามาตกหมึกกันนะฮะ
โอ้โหสุนิต
วันนี้มากันหลายคนนะครับนี่ครับ
สุนิต สุนิตโจทาวเวอร์ชแนลเอาใหญ่เลยเว้ย
นะ สุดยอดครับ ได้แล้ว นี่ครับโอเค
ตกเองก็ไม่ได้ตก
แจ้ง นี่ครับเป็นเป็นนี่เป็นเป็นนะ
ก่อไฟดีกว่าเผื่อคนกินสุกไง
เดี๋ยวเราจะทำแบบ เราเราจะเราจะมีวิธีการทำแบบสองแบบนะทั้งซาซิมิแล้วก็แบบ
ไปก่อไฟไปเอาไปก่อไฟยาวก่อไฟเลย
แบบปิ้งย่างสดๆบนเรือนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคอยชมนะครับ นี่ครับกัปตันเรือครับกัปตันพิรุธนะครับสุดยอดเลยครับแกเก่งมาก เก่งทุกอย่างครับเก่งทุกอย่าง วิธีการตกหมึกนะฮะ <coughs> เดี๋ยวจะบอกวิธีการตกหมึกนะ บางคนอาจจะไม่เคยมาตกหมึกนะครับ ก็เขาจะมีไฟนะไฟล่อนะแบบด้านบนนู้นนะครับเขาจะมีไฟอ่าล่อ
ยาว นี่นี่ย่างมือก่อน
เขาเรียกว่า
นั่นน่ะหาเดี๋ยวนั้นเตา
เครื่องปั่นไดนะเครื่องเครื่องปั่นไดนะครับแล้วก็
เตาหาเตาเตาเตาย่าง
จะมีอุปกรณ์ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าโยลกานะ
ย่างมือ
โยลกาแล้วก็หย่อนลงไปที่ใต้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 น้ำนะครับ สำหรับ ทะเลแถวนี้นะฮะน้ำจะไม่ลึกนะครับน้ำลึกประมาณสักไม่เกินสิบเมตรยี่สิบเมตรนะด้านนี้นะครับแต่ตรงนี้มันอยู่ใกล้เกาะครับน้ำลึกประมาณสัก เท่า <coughs> ไหร่พี่รุธน้ำลึกเท่าไหร่ตอนนี้ แปดเมตรแปดเก้าเมตรนะฮะก็คือเราจะใช้วิธีการหย่อนลงไปเพื่อเพื่อเพื่ออย่างดูนะว่าลึกแค่ไหนนะครับแล้วก็สาวขึ้นมาหนึ่งวานะครับวิธีการวิธีการตกนะครับ แล้วก็ สาวขึ้นมาหนึ่งวานะครับแล้วก็ให้เบ็ด โยลกามันลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะฮะแล้วก็
นี่อ่ะ
พอหมึกมันตอมปั๊บหรือว่าหมึกมันมันจับ เหมือนกับจับโยลกาหรือว่าจับเหยื่อนะเราจะมีความรู้สึกว่าหนักๆนะครับ แล้วก็สาวเลยครับสาวขึ้นมานะฮะ
ไปอ่ะ
สาวขึ้นมาแล้วก็นั่นแหละครับให้สาวอย่างต่อเนื่องนะฮะ นั่นแสดงว่าคุณได้หมึกแล้วนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีความรู้สึกว่ามันหนักๆนะครับก็คือว่ายังไม่ได้นั่นเองนะครับอันนี้ง่ายๆครับเทคนิคง่ายๆนะครับ
มีไฟแช็กเปล่าคะ
การการตกหมึกเนี่ยครับไม่มีเทคนิคอะไรมากมายนะครับคืออยู่ที่ว่าหมึกนั้นวันนั้นอาจจะมีหรือเปล่านะครับการออกหมึกเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ใช้ได้ทุกวันนะครับมันจะมีวันที่ว่าวันที่ได้แล้วก็วันที่ไม่ไม่ได้คือวันที่มีหมึกหรือเปล่าหรือไม่มีหมึกนะฮะ แต่วิธีการออกเรือของเราเนี่ยครับถ้าถ้า นักท่องเที่ยวมานี่ครับ คือ อย่างน้อยก็ต้องได้นะครับ ดึงแรงเกินนะครับ ค่อยๆสาวค่อยๆสาวนะครับ ก็ นะครับได้กันหลายตัวนะฮะ นี่ครับไฟนะไฟเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อวานนี้ฮะนี่เอาทัวร์มานะครับอันนี้เอาทัวร์มาแล้วก็ ตกก็ได้ก็ได้เยอะนะฮะแต่วันนี้รู้สึกว่าหมึกจะชุมกว่าเมื่อวานนี้นะครับ ด้านนู้นจะเป็นเกาะทะลุนะฮะด้านนู้นนะครับที่เห็นไฟยิบยับเนี่ยฮะเห็นไฟแสงไฟนู้นครับนี่คือรีสอร์ทบนเกาะทะลุนั่นเองนะครับ หรือว่าบ้านมะพร้าวรีสอร์ท โอ้นี่ครับของเราจะมีการปิ้งย่างด้วยนะตอนนี้กำลังเริ่มต้นการการก่อไฟนะนี่ครับ พี่เขากำลังก่อไฟนะ ตรงนี้เราจะใช้ถ่านแบบถ่านอัดถ่านอัดนะฮะคือถ่านเนี่ยจะสามารถติดไฟได้ง่ายแล้วก็อยู่ได้นานนะครับคือเขาจะร้อนได้นานนะครับเป็นเป็นถ่านนะทำมาเป็นพิเศษนะฮะไม่เหมือนกับถ่าน เผาไฟทั่วไปก็จะเป็นถ่านแบบ กิ่งไม้อะไรพวกนั้นนะอันนั้นจะมันจะแตกนะครับอันนี้เป็นถ่านที่ดีนะครับติดไฟได้ง่ายเห็นไหมครับนะครับ เดี๋ยวสักพักเราจะมาดูการปิ้งย่างนะครับ ตอนนี้ก็กำลังคึกคักนะครับในบรรยากาศยามค่ำคืนนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้ามีหมึกใหญ่ๆเดี๋ยวจะถ่ายทอดให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ SunitJo Travel นะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ